ยังไม่หมดถึง
ผมค่อยเดินก็เดินก็เดิน
นั่นแหละ
เดินยาวเลย
มีอะไรต้องบอกกันได้คุยกันได้
อยากกินอยู่แต่มันต้องขับรถ กินเยอะกว่านี้ไม่ได้
แต่ไม่กินในคิวเบียร์
อ้าวสวัสดีพี่น้อง
ต่างกันเด้มากับในฐานะมาทำงาน
ตอนนี้มากินข้าว
นั่นแหละก็จะได้
ร่วมด้วยช่วยกันหลายคน ก็มีผู้ใหญ่บ้านพรพิรดีอำนาจน้ำวงศาคุณโจยมณีน้ำวงศา ครอบครัว
มันคนละ feel
ลุงเอ็นเพชรบ้านแพงเจสุภัตรา
ทำเที่ยวคนละอย่าง
ปลาช่อน โอ้หลายคนอันนี้คือ เต่าแก่ใหญ่เพิ่นมาเลี้ยง
มันจะคุ้มหรือเปล่าขับรถแท็กซี่ได้วันละหลายบาท
หัวกูเพี้ยนนี่เด้แกถือว่าสมาคมรถบัสแต่ว่าแกขับ
เออ
เพี้ยนไหม
เรียนนี่ล่ะเดี๋ยว
หัวกูเพี้ยนกูเขาเนี่ยกูสนใจนี่แม่ไอ้เพี้ยนจะกินไหม
แม่นอยู่บ้านไผ่นี่
แม่แกขับหกล้อพอดีแกเลยประกาศบายรถบัสเพราะว่าแกบ่เคยขับรถบัสแต่ขับหกล้อผมสิไปอยู่แล้วว่ะ
หัวผู้ซอยวะนี่
เดี๋ยวให้กันตอบละโอเคเร็วๆนี้แหละ
มันบ่ขับ
ขับหกล้อ
เพราะว่านั่งคุยกันอยู่
บายรถบัสเดี๋ยวยาก
บ้าน
นี่เขาก็นิ่งนี่
รถบัสกับคนเนาะ
โอเครับทราบแล้ว
ไอ้ขับรถตู้ไอ้ผมว่าไงนะบางช่วง
มีหน่อยมีหน่อย
นี่มันเป็นพ่อแม่ผัวไอ้เพ่นเขาขับรถสายมาเลย แกสมัครตั้งแต่ปีไก่
แม่แกสมัยมาวันนี้ได้มาบายรถบัสแกเลยบ่มา
ไอ้เพ่นบันไผ่แม่ สายปูไหม
เอาแก้ไว้แต่วิ่งเทียบถ้ามันสนมัน โอเคไง แต่ว่าแกมาอยู่สายลุยน้องเฮาเนี่ยมัน ไอ้ย่านขึ้นยากน้ำมันไหม ถึงมันกินไง มันมาสิเกิดถ้าบ่ได้กินบัดนี้ความมาความแม่ FC บัดนี้มันสิเกิด feedback กลับบัดนี้
มามันเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนคุณหลายที่
เออหาเก้พึ่งมาบัดนี้ไปพุ่นอยู่
มันนี่เห็นแต่ว่าบางนี้ก็ไปได้วะนี่
เออมันนี่ก็ไปได้บัดนี้มันสิเป็น
เขาเคยกินเคยนั่นนับกัน
อะไรนั่นแหละ
ก็เห็นพวกมากกันที่ออกมามาแหลมแจมแจว
ถามว่าดีว่าดีมากนะ
กินแล้ว
เสียครับแต่ว่าห่วงคือ พักพวกเคยอยู่เคยกินเนี่ย
มาทำงานกับมาเที่ยวเนาะ
แมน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 มัน
ไม่เพราะว่าเจอที่มาแล้วไงตอนที่มาช่วงโควิด
เสียมากับใครคะ
สนอยากไปไลฟ์สดนะ พอเมาได้ที่โอ้โหไลฟ์แบบ อย่างนี้เลยผมต้องไปให้ลบเดี๋ยวนั้นเลยอ่ะ ไลฟ์สด บอกไม่ฟัง
ขับแท็กซี่แต่มันก็กินแล้วนอนได้ไม่เสียแต่เวลาขับรถหกล้อมันยังไงงานมันเดิน
ไม่ได้ พลาดมาเนี่ย
ต้องใส่ใจ
พอยบอกผู้ใหญ่บ้าน
แบบพี่ค้อนมือดอกจังหาเอามือ
ถ่ายคลิป
สวัสดีครับ
คลิปวิดีโอ
ครับแม่ครับ
สวัสดีครับ
อันนั้นพี่ไพ่
ได้โอกาสโดนเลยมาหัวก็ได้มากินจังซี่นี่ประมาณโอ้ บ่แม่นสิเครื่องปี
มานำกันหลายคนอำนาจ
ไม่เมื่อคืนเราได้พักผ่อนกันไง
บ่แม่นเครื่องปีแล้ว
กันสอบแยกมากเลย
ได้
ไม่ได้ถ่ายเลยตอนนี้มีแต่แม่สุภาพกับผู้ใหญ่บ้านนะชัยผู้ใหญ่ไทยจ้วนเลยเก็บทุกเม็ดน่ะ
แม่ ไม่ได้ทายโดนนะแม่ก็ได้
ค่ะ คุณแม่กับหัวตะไคร่แน่ค่ะพี่น้องก็เลย
เอาหัวก็ได้คลิปเดียว
ถ่าย
เอาได้เดี๋ยวนี้ได้
วิดีโอ
ครับแม่ครับ
บ่ได้ไลฟ์สด อาศัยว่ามื้อแรกยังสิไลฟ์สดไลฟ์สดมื้อละเที่ยมื้อละคลิป
ครับตอนนี้แม่แข็งแรงเต็มที่แล้วย่างได้แล้วพี่น้อง
ก็ไข้แน่ค่ะแต่ว่ากับบ่ทันได้100%เพราะว่ามันยังแผลมันยังใน
ครับ
ลึกๆอยู่
ครับก็ถือว่าไปได้มาได้ก็ถือว่าโอเคแหละ
สดใสขึ้นบ่เหงาแล้ว
แต่ว่าอาการที่ว่าเมื่อยกะบ่ปานใดกะไข้แน่ก็เก่าจักหน่อยจังซี่นะ
ลูกเต้าก็มานั่งอยู่นั่งกินน้ำกันแล้วอยู่ในโอวาทแล้วทุกอย่างอยู่ในกรอบในเขตก็สบายใจแล้วแม่
ถือว่าโอเคเนาะมื้อนี้มีโอกาสมาร่วมด้วยช่วยกันแซ่บๆนัวๆอร่อยอร่อยโอ้หลายอย่าง
ครับแม่ครับ ครับแซ่บครับ
มาคุยงานกันสิดอกพอดีได้โอกาสเขาแก่ใหญ่ทั้งเสีย
โอ้เสีย
มาดูแล
เสียหยังล่ะ
เสียเอก
เสียเอก
เพิ่นมา
เพิ่นมาเป็นเฒ่าแก่
มาเป็นเจ้ามือให้มื้อนี้ครับ
โอ้ยขอบคุณ
พอดี
เสียกัน
เป็นโอกาสที่ได้คุยกันเรื่องระบบงานก่อนสิลงกรุงเทพแม่
อ๋อ
ก็ปรึกษากันว่าสิเตรียมความพร้อมในการลงทั่วงวดนี้จังได
เดี๋ยวถามข่าวเราจากบาทกัน ขอบคุณเสียเนาะ เสียหยังเกาะ อันนี้คือเสียค่ะเสีย ขอบคุณเด้อค่ะเด้อที่ว่ามาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเลี้ยงน้องเลี้ยงนุ่ง
มีคนเดียวอ่ะเลี้ยงเป็น20 คนเลยคิดดูดิ คนเดียวสวัสดีครับ
ปาดหนุ่มโจยมนิน
เสียคนเดียวนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณพี่เอก
มีเฮามีโอกาสได้มาร่วมด้วยโสกันคุยกันเนาะขอบคุณเสียเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลาย ๆ อยู่ดีมี
ไป
สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเด้อจ้าเด้อ
รายงานต่อกันแล้วไปดูแลน้องๆไปดูแลน้อง
ที่ว่ามาซอยเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานทีมงานสารพิบันแพงโอ้บ่แม่นหน่อยเลยนี่
ๆก็ขอตอบแทนคืนสัก50 ล้านก็แล้ว
เป็นกำลังใจ
รวยแล้วให้รวยหลายก็เก่าเด้อเสียเด้อเสีย
ถือว่าเป็นกำลังมาเป็นกำลังใจ
อยู่ไสก่อ
ตลาดไทยครับ
ตลาดไทย
อยู่ข้างวัดสีชมพูเขาไปล่ำแม่
โอ้
เป็นเฒ่าแก่อีหยังก่อค่ะนี่
ขายผลไม้ส่งออก
โอ้ขายผลไม้โอ้บ่ธรรมดาตัวสันขายผลไม้กล่อง
สมัครเล็บแมว
บ่อยากเลย
ตลาดไทยเป็นเถ้าแก่เลย
ครับครับวางไว้นั่นแหละครับ
อ๋อค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ
บักเขียบแม่แล้วช่วงบักน้อยนา
โอ้
ออกจากประเทศ
บักน้อยหนา โอ้ยเป็นตาแซ่บอยู่ได้บักน้อยหนาหน่วยใหญ่ๆเนาะ
ครับ
แถวนั้นหน่วยบักใหญ่ขายเป็นโลแม่นบ่
ส่งออกอย่างเดียว
ขายเป็นกล่อง
ครับผม
ส่งออกนอก ผลไม้ทุกอย่างส่งนอกส่วนหลาย อ๋อ ทำมากี่ปีเหรอ
ลูกตู่แล้วกินเมื่อไรลูกตู่
30-40 ปีแล้วแม่
โอ้รวยแล้ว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 
ตั้งแต่สมัยตั้งแต่รุ่นแม่ ยังยังไม่ยังยังเยอะอยู่
เออ เอาขอบคุณเด้อค่ะเด้อมื้อันี้เอาอยู่ดีมีแรงร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวย
คร บครับ
อาหารสุดยอดมากครับวันนี้
เบิ่งอาหารดูค่ะพี่น้องบ่แม่นธรรมดาเดะ
แบบติดตัวนึกว่าเลี้ยงรัฐมนตรีอ่ะ
มีทุกอย่างอยากหยังสั่ง อยากหยังสั่งเอาหั้นนะ บ่แม่นน้อย
อยากกินเนี่ยแม่
แซ่บครับแซ่บ
อยากกินหยัง
แซ่บตั้งแต่เจ้าภาพเลี้ยงมา
อันนี้ขนมเทียนเอามอบให้ไอ้ช่อนผู้เดียวขนมเทียน
ยัดเข้าปากเลยว่าติ เอา
ขนมเทียน
เดี๋ยวก็สิเตรียมตัวเดินทางมื้อแลง
เอ้า คือว่ากินให้มันหมดนี่ข้าวปุ้นตำบักหุ่งนี่
กินอยู่ครับกะทันได้แล้วเดี๋ยวนี้กำลังสิไปยอกลงอยู่ <laughs> กอกสองกอกสอง
โอ้มีแต่ผู้อั่น อิ่มๆเนาะ
มาเล่นมื้อแลงกับขอไปเกินให้เดินเกมจักหน่อยกันให้มันลงตัว
อาหาร อาหารไม่ธรรมดาเนาะโอ้
อีคุณแม่อิ่มบ่ล่ะคุณแม่
คุณแม่ก็กินข้าวเบิดถ้วยหนึ่งอิ่มค่ะเพราะว่าตอนนี้บ่ทันได้กินหลายปานใด
ครับ อ๋อ
กินบ่ทันได้แซ่บ
แต่ว่าก็ดีขึ้นเนาะ
ก็ดีขึ้นกว่าเก่าอยู่
เอา
เพราะว่าแต่เก่ามันเมื่อยแต่เก่ามันเมื่อยแล้วมื้อนี้ก็บ่เมื่อยปานใด
ก็บ่ค่อยได้คุยได้จากัน บรรยากาศดีๆตัวเบิ่งบรรยากาศน้ำร้านน้ำหยัง
โอ้ยังว่าเดี๋ยวเอา
ก็จะ
แม่สุภาพก็ขอเวลาย่างชมบรรยากาศ
ครับ
ไปเรื่อยๆเด้อเอาขอบคุณเจ้าภาพ
ไม่ได้เขาแต่ว่าไม่นะ
คุณเจ้าภาพ เอาอินดี้นีโนก็มาตัวนี้แม่ บ่ธรรมดา พระเอก ใส่สูทเพชรฟ้อนเด้อใส่สูทเพชรออกหน้าเวทีเด้อลูกเด้อ รอๆหลานชายบ่ธรรมดาเด้ <laughs> เอา ชมบรรยากาศ อันนี้เขาเรียกครัวอะไร เขาเรียกครัวอะไร
ใช่บินเลยบอก
บรรยากาศ สุดยอดค่ะพี่น้องไม่ธรรมดา64 64อันป้ายทางครัวเพิ่น ร้านอาหารก็บ่ธรรมดาค่ะพี่น้องมีหลายรสชาติหลายแบบหลายอย่าง แซ่บอร่อย หนาว อุบลกุ้งเผา เดี๋ยวคุณแม่ก็สิไลฟ์สดไปเรื่อยๆ นีน่าไปไหนเนาะนีน่า จอดรถ 8866
65ครับผม
8865
65
โอ้เป็ด รถครัวที่เขาตำคันของอันนั้นก็8865 65มีจักใบ
มีแต่87
65มาเอาแหม
64 65เนี่ย
เออนั่นแหล้ว มีจักใบอยู่หั้น
865มีไหมอ่ะ
นี่ครับมีแต่765ครับ
765จักใบล่ะ สองใบติ
4 5
สี่ใบ
ชุด 5 5ครับผม
สี่ใบ
5ใบ
เอาแหม
30 บาท
เอาอันนี้ล่ะ
ครับ
เอาอันนี้น้ำก็ได้
1ใบ69
เอ้ยได้แล้วพอดีกว่า เอานี่แนวนี้แล้วกัน
85
385
เอาไปซื้อ44ไม่มีแล้วเนาะ
ครับหมดแล้ว
8833
เออ88
8833 บ่มี
เหลือแต่ 82
44ไม่มี
44เอาไปไม่กิน
เออ
<laughs> หมดแล้ว
ครับมีคนเดียว
จักบาทครับผม
1,200ด้วยกันครับ
แบ่งยาก
8778
ไม่ลองค่ะลูก
เหลือแต่8778
ซื้อหลายก็เป็นหลายโพด
ซื้อหลายก็ได้หลายเอานี่เป็นก็ละ30 ล้านนี่
โอเค Thank you
<laughs>
30 ล้านอันนี้มันอะไรอะ
เดี๋ยว15 ล้าน
โอ้65คนละสอง
เอาไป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 สตาร์ทรถเลยค่ะ
นี่พี่น้อง65ที่ว่ารถตำท้าย รถตำท้ายของอัน ยายหยังเกาะ
เจ๊แหลม
ยายแหลมรถตำท้ายมื้อนั้นรถครัว มันสิมีทะเบียน65กับ
865
8กับ88เนาะ
8865
8865เพราะว่า 88บ่มี
อุ้ย นี่ไงนี่ไงนี่ไงเอาทั้งหน้าก็ได้เผื่อมันอันนี้เอามาเลยค่ะ
88 เออ88เลขปู่กับลบเลขปู่ก็บอก839นั่นเด้
88ด้านหน้า
ใช่ใช่ใช่
ตัวนี้ก็ 65ด้านหน้า
ได้ไปเลขปู่น่ะ
658ด้านหน้า
เออเออเอามาเอามาใช่ใช่ใช่เอามาอีก
839น่ะ อิหยังอะน่ะ 6
ข้างหน้ามันแม่
เออ
เอาด้านหน้านะ
ซื้อดักหน้าดักหลังไปเลย
89 ด้านหน้าก็มีแต่ด้าน
88
อ๋อ
หน้า
เออเอามาหนูเอามานำพ่อ
8 เออ 83 89มันเป็นเลขดัง
66 พร้อม66พร้อมนี่ล่ะนี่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 
อ๋อครับผม
ใส่ 66
เออเอามาหมดเลยนั่นล่ะ
เออ 66
ตัวนี้ก็เอามานี่
อุ้ย 44 <laughs> โอ้ยเอาไปเอามาเลยสิเหมาแล้วเหมือนอ่ะนี่
เหมาชุดเลย88กับ66
นี่นี่นี่98 98จ้าจ้าเดี๋ยวแม่พาไปหม่ำๆ
รับขอจักใบได้ไหม
7 4
นะอันนี้ไม่ชุดใหญ่เพราะอันนี้แบ่งได้ไหมคะ
เท่าไหร่แล้วเจ้าใบแล้วน่ะ
10ครับผมนะครับพอดี
947
10ใบ1,000ครับผม
เอา
ผมก็ได้ใบละ100ครับ
เอามามา1,000พอดีบ่ค่ะ
4
947
5
อันนี้799แล้วก็
7 8 9 10 ครับผม
765
โอเค
เอา
โชคดีครับ
เหมาไป
จ้าพ่อนั่งอยู่นี่ก็เลยสิ
โชคๆหมานๆ
ถ้าถือใบนี่นะ
ข้างบนนี่ใบละ 100ครับข้างบนนี่
จับให้ได้เนี่ย
62
ข้างล่างคือ
บ่มี33เนาะ
ที่ห้องขับรถอีก
อืม
ลงท้ายด้วยเลย62
นะ
62
อันนี้26อืม อืมเหมาไปหมดเลย
ให้แม่เอาหมอนี่ครับแม่เหลือ6ใบนี่แม่ 600
อิหยังล่ะ อิหยัง
600ครับแม่
อิหยังล่ะ
31 32 6996
9669โอ๊ย มันหลายโพดว่าหั้นก็ซื้อไปแล้วเลขเพิ่น
6 ใบครับเอาแน่แม่เหลือ 6ใบ 600นี่
เลขปู่น่ะ
เนาะครับผม
โอ๊ย อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เอาให้ผมเนี่ย
<chuckles> จะเหมาอะไร
6996กับ3132นี่ครับ
อยากได้33
เออ3 3 3 1 3 2ครับ
31 32
ครับ เหลือ6ใบนี่แม่
6996ว่าติ คันมันรางวัลที่1มันเป็นตาเอาอยู่เดะ
ครับรางวัลที่2ก็เอาเถอะแม่รางวัลที่2ก็เอาเนาะครับเนาะ
<chuckles> รางวัลที่1
รางวัลที่2เอาเนาะแม่เนาะ600ถึงรางวัลที่2ก็200,000ครับ
โอ๊ยเนาะ จักว่าสิแม่นตัวใดเนาะ
ครับผม
31 32 74
ครับ 3132
947พะนะเขาบอกว่าเขาฝัน
ครับมีแต่ 447ครับ
โอ้นี่เด้ 447มันออกวันหยัง
วันจันทร์ครับมื้ออื่นครับ
วันจันทร์มันสิบ่มี2ติวะ31 32
2กับ 32นี่แหละครับ
931 932
ครับ
เออ คืออยู่ว่าติ
ครับผม
เอาเสี่ยงโชคไปห่าเที่ยทุกข์
ขอบคุณครับ6ใบ 600
ข้อยแฮ่งบ่สบายอยู่ห่าเที่ยได้ทุกขลาภ
ให้ทั้งเทิงเบิดให้เหลือแต่ทั้งลุมครับผม
อืม
หมอทั้งลุมนำนะครับ
พู้นน่ะ เดี๋ยวรถตู้ข้อยอยู่นี่ข้อยไปเอาเงินก่อน เอามาพี่เอามาให้อยู่รถตู้พี่มา
ครับผมครับผม
พี่น้อง ซื้อแล้วจักว่าตัวใดแน่คันว่าซื้อลอตเตอรี่ก็ได้ ซื้อหลายใบ ซื้อหลายใบให้ เอาไปเอามากัน <laughs> เลยสิหมดหลายบาทอีก เออสร้างหัวมันถอที่มันหมานทุกขลาภเอากระเป๋าแม่มันน่ะอยู่ในรถอยู่ในหันกระเป๋าเอากระเป๋าน่ะเออบ่เอาแต่กระเป๋า
นี่บ่ ซื้อตัวใดอีก
โอ้ยเราให้เหมาอีหยังตัวใด อีหยังบ่นี่นั่นดิ
ให้600ให้ถึงรางวัลที่สองครับ
รางวัลที่หนึ่งบ่ให้ติ
วันที่หนึ่งเพิ่นเอา
รางวัลที่หนึ่ง โอ้
หือ ซื้อ นั่น
3132
3132ไปใส่ละเงินหาเงินก่อน เนาะ อันนี้อันน้องมันซื้อไม่แบ่งให้สองอัน สองใบ
65
65รถเขานั่นแหละ8865แต่ว่ามันไม่มี
ดีนะครับ
เอาทั้งเทียมันหมานโศกหมาน ซื้อแล้ว ฝันว่าได้ลูกน้อย ได้อุ้มเด็กน้อย เมื่อคืนนี่ก็อุ้มเล็กน้อยดิ ที่แรกกันฝันว่าได้สร้อยสองเส้น หลายแต่หลายมื้อแล้ว เมื่อคืนฝันว่าอุ้มเล็กน้อยแล้วมีอัน คนย่างมาเลาะ เป็นคือจั่งผีก็บ่แม่นเป็นคือคนว่าเป็นหุ่นใหญ่ๆแล้วดำๆคือย่างมาเลาะ ย่างมาเลาะมันก็สิมาหาเบิ่งของเราว่าเออเรามีของดีอิหยังแหน่ อันนี้มันมาใกล้เราได้ เพราะว่าเรากันมันไว้เบิดซุอย่างแล้วมันเลยบ่กล้ามาใกล้มันหนีเลย โตบักใหญ่ มันย่างเลาะซื่อๆเห็น โอ้ย เอาให้ได้จัก โอ้ สิปิดคลิปแล้วเด้พี่น้อง17นาทีแล้ว ปิดคลิปแล้วสิปิดคลิปแล้ว
เดี๋ยวมา หัว
เอานุ่มเอ็ด ถอยลงไป
หัว
เออ นี่ ปิดคลิปแล้วพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ มาโจมมันนี่ขึ้นให้แม่นี่นี่
จมน้ำตัวนี้แล้ว
โจมน้ำขึ้นแน่มันเคียง
โอ้
โจมผิน มันหนัก โอ้ย <coughs> จุ เออ เอาพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อ คลิปหน้าจั่งว่ากันใหม่ค่ะ กินข้าวอิ่มแล้ว ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย ไปก่อนพะนะ